ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเซนหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะพาคุณไปรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชวนคิดหรือแฝงข้อคิดดีๆ ทุกเรื่องที่เรานำมาเสนอจะทำให้คุณมองเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เตรียมรับฟังและค้นพบความหมายใหม่ในทุกเรื่องราวกับเราครับ
ในบางครั้ง ความหวังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรอคอยให้ใครมาหยิบยื่นให้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างมันขึ้นมาเอง จากสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรา เมื่อพลังในตัวเรา ได้ถูกปลดล็อกด้วยความศรัทธาและความมุ่งมั่นแล้ว มันสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ ในแบบที่เราไม่เคยคาดคิด การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หากเราเชื่อมั่นและลงมือทำมัน ความหวังไม่ใช่แสงที่ปลายอุโมงค์เสมอไป แต่ในบางครั้งมันคือแสงที่เราเลือกจะจุดมันขึ้นมาเอง ท่ามกลางความมืดมิดที่รายล้อมตัวเรา ต่อไปนี้คุณจะได้พบกับ ซีรีส์มหากาพย์รถ food truck ทะลุมิติ เรื่องภารกิจแห่งโชคชะตาของแซน ตอนนี้เป็นตอนที่ห้า มีชื่อตอนว่า พลังงานใหม่ของน้องมะขาม ประกายแห่งความหวังทะลุมิติ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากที่น้องมะขาม ได้รับสร้อยคอเครื่องหมายแห่งพันธมิตรสีทองนั้นมาแล้ว สายพลังงานแปลกประหลาด ก็ได้เริ่มแผ่ซ่านผ่านร่างของน้องมะขาม ราวกับว่ามันกำลังปลุกพลังอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนลึกอยู่ในตัวของน้องมะขามออกมาตลอดเวลา ร่างของน้องมะขามค่อยๆ เปล่งประกายสีทองเรืองรอง แสงนั้นอบอุ่นนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยพลังงานอันยิ่งใหญ่ ที่ยากจะอธิบายได้ น้องมะขามตะโกนด้วยน้ำเสียงอันตื่นเต้นว่า พวกพี่ๆดูนี่สิ ฉันเหมือนมีแสงซูเปอร์ฮีโร่เลย หรือว่าฉันจะเป็นมะขามเกิลคนใหม่ แห่งจักรวาลนี้ น้องสวยรีบแซวกลับ ฮีโร่นะพวกพี่ไม่ว่า แต่ถ้าทำครัวระเบิดขึ้นมานี่ พวกเราจะโทษใครกันดีนะ น้องมีตังพูดเสริมด้วยเสียงหัวเราะ ถ้าครัวระเบิด พวกพี่ก็ไม่สนใจหรอก แต่พี่ขอกอดแสงของน้องมะขามหน่อยนะ เผื่อพี่จะได้ลอยตามขึ้นไปบ้าง น้องมีบุญหันมาหัวเราะเบาๆ แต่พูดด้วยน้ำเสียงอันจริงจัง พอเลยพวกพี่ๆ น้องมะขามดูเหมือนจะกลายเป็นกุญแจสำคัญของงานนี้ไปแล้วนะ ในขณะเดียวกัน ฟูดนี่พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอันตื่นเต้นไม่แพ้กัน เดี๋ยวนะ ถ้าพลังงานของน้องมะขาม เปิดระบบครัวพลังแสงของฉันได้ งั้นฉันนี่แหละ คือซูเปอร์ฟูดนี่อย่างเป็นทางการ แซนหันกลับมาตอบด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะพวกเราทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม พวกเรากำลังจะเข้าไปในครัว ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงลานกว้างหน้าหอคอยสีดำสนิท กลิ่นอายประหลาดปกคลุมไปทั่ว บรรยากาศหนักอึ้ง ราวกับมีมิติอื่นกำลังกระซิบอยู่รอบๆ ฟูดนี่จอดรถสนิทด้วยเสียงครืด ที่เต็มไปด้วยความกังวล บอกเลยนะ พี่แซน ฉันไม่เคยรู้สึกขนลุกแบบนี้มาก่อนเลย น้องสวยรีบแหย่ทันที พี่ฟูดนี่น่ะ กลัวผีเหรอ รถไม่มีขนจะขนลุกได้ยังไง ฟูดนี่โวยกลับ โอ้ย ถ้าฉันมีขนจริงๆ ตอนนี้ขนของฉันคงตั้งไปไกลถึงดาวพลูโตแล้วล่ะ พวกเขาทั้งหมดเดินเข้าไปในห้องโถงขนาดยักษ์ ภายในหอคอย ตรงกลางห้องนั้นมีบางสิ่งกำลังรอพวกเขาอยู่ เมื่อแสงของน้องมะขามส่องไปทั่วห้อง วงแหวนแห่งแสงเรืองรองบนพื้นก็เริ่มทำงาน ระบบเสียงอัตโนมัติได้ประกาศขึ้นมาว่า ระบบครัวพลังแสงพร้อมเปิดใช้งานแล้ว ระบบครัวพลังแสงพร้อมเปิดใช้งานแล้ว ทันใดนั้น ห้องทั้งห้องเปลี่ยนไป พื้นเลื่อนออกมา เผยให้เห็นครัวไฮเทคทะลุมิติ ซึ่งทุกอย่างล้ำสมัยเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ฟูดนี่ตาโตแล้วพูดออกมา โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่ครัวแล้วล่ะ แต่นี่มันคือห้องปฏิบัติการพลังงานแสง พี่แซน ฉันชักจะภูมิใจในตัวเองขึ้นมาแล้วสิ น้องมีดีได้พูดกระตุ้นทีม พี่ฟูดดี้ หยุดโมได้แล้ว ตอนนี้พวกเราต้องรีบโฟกัส กับการปรุงจานแห่งแสงแรกให้สำเร็จกันเสียก่อนนะ ในตอนนั้น แซนหยิบผลึกแห่งแสงขึ้นมา มันคือหัวใจของภารกิจในครั้งนี้ แสงสีทองจากผลึกได้แผ่กระจายไปทั่วครัว ขณะที่น้องมะขามได้เดินก้าวออกมาข้างหน้า แสงของเธอกลมกลืนเข้ากับพลังงานของผลึกนั้น จานนี้จะเป็นแสงแห่งความหวังแรก แซนกล่าวด้วยน้ำเสียงอันแน่วแน่ พวกเราจะปรุงมันขึ้นมา ด้วยพลังจากทุกคน จากนั้นขั้นตอนการปรุงจานแห่งแสงแรกก็ได้เริ่มขึ้น หยดน้ำค้างนิรันดร์ได้ถูกนำมาหยดลงบนข้าวสีนิลในกระทะไฮโดรฟลักซ์เสียงระเหยของน้ำค้างนั้น ได้สร้างประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวเล็กๆบนท้องฟ้า น้องมีตังตะโกนอย่างขำๆ ระวังล่ะ ถ้าข้าวนี้ระเบิดขึ้นมา ฉันไม่ช่วยเช็ดครัวนะ ผลึกแห่งแสงถูกบดละเอียดในเครื่องหลอมพลาสมาพลังแสง น้องมะขามค่อยๆใช้พลังของตัวเอง ส่องประกายควบคุมผลึกนั้นไว้ น้องมะขามพูดขึ้น พวกพี่ๆคอยดูให้ดีนะ พลังนี้ฉันให้ฟรี แต่ขออย่าเกินวันละหนึ่งครั้ง ดอกไม้แห่งรุ่งอรุณถูกสกัดด้วยเครื่องมือไฮเทค กลิ่นหอมของมันได้ฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง น้องมีบุญพูดด้วยน้ำเสียงอันซาบซึ้ง นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย เหมือนความทรงจำดีๆในอดีตเลยนะ ขณะที่พวกเขาปรุงจานนี้ร่วมกัน แสงสีทองจากอาหาร ก็ได้เริ่มแผ่พลังออกมาทีละน้อยทีละน้อย แซนหันมาบอกกับทุกคนว่า พวกเราทำได้แล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ฟูดนี่กระโดดดีใจจนแทบลอย อ้าว ฉันนี่แหละคือซูเปอร์ฟูดนี่ของจริง เมื่อจานแห่งแสงแรกเสร็จสมมูล แสงสีทองสว่างจ้าราวกับดวงอาทิตย์ขนาดย่อม พลังแห่งแสงได้ทะลุออกไปทั่วทั้งเมือง มิติที่เคยมืดมนกลับสว่างไสวขึ้นอีกครั้ง น้องมะขามตะโกนด้วยน้ำเสียงอันเปี่ยมไปด้วยความภูมิใจ พวกพี่ๆดูสิ พวกเราทำได้แล้ว น้องสวยยิ้มกว้าง นี่แหละคือพลังของพวกเราที่แท้จริง แซนกล่าวด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาหาร แต่มันคือแสงแห่งความหวังของทุกคน เสียงหัวเราะ ความสุข และความมีชีวิตชีวา ได้เริ่มกลับมาสู่ชาวเมืองอีกครั้ง ฟูดนี่พูดตบท้ายพร้อมหัวเราะ พี่แซน พร้อมลุยกับการผจญภัยทะลุมิติครั้งใหม่หรือยังล่ะ น้องมะขามยิ้มแล้วพูดออกมา พวกพี่ๆ ฉันพร้อมเสมอนะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ เรื่องราวแห่งการผจญภัย ที่สร้างแสงสว่างให้กับทุกมิติ พร้อมพลังแห่งความหวังที่ไม่สิ้นสุด จากนั้น ซีรี่ย์มหากาพย์รถ food truck ทะลุมิติ เรื่องภารกิจแห่งโชคชะตาของแซน ในตอนที่ ห้า พลังงานใหม่ของน้องมะขาม ประกายแห่งความหวังทะลุมิติ ก็ได้จบลง โปรดติดตามตอนใหม่ในครั้งต่อไป คลิปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมต่อความหวังและกำลังใจไปถึงคนที่อาจกำลังหมดหนทาง การแชร์คลิปนี้ไม่ใช่แค่การส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำบุญทำกุศลทางจิตใจ ช่วยสร้างความดีให้กับสังคมและช่วยเหลือคนอื่นโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยก็ได้ การที่คุณแชร์คลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตใครสักคน ให้เขามีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อได้ ถือว่าได้ทำความดีเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่จับต้องได้ แชร์คลิปนี้เลย แล้วคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อสิ่งดีๆนี้ ขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสาระมีข้อคิดและสอดแทรกแง่คิดแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจสาระและความหมายลึกซึ้งในเวลาเพียงไม่นาน ทุกเรื่องที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นนิทานเซนเรื่องข้อคิดมีสาระดีๆ อาจจะกระตุกความคิดและให้ข้อคิดดีๆที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์ให้เพื่อนๆ เพราะแค่ฟังแป๊บเดียวคุณจะได้รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับ
ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเส้นหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย